สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นของกะหล่ำดอกนะคะ จริงๆแล้วกะหล่ำดอกเนี่ยเป็นผักอีกตัวหนึ่งที่ เอ่อ มีขายอยู่ทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่เคยเห็นต้นจริงๆของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะพามาดูเนาะ ทั้งต้นเลยนะคะ ต้นของเขาเนี่ยจะ เอ่อ มีลักษณะเหมือนคะน้านะคะ คะน้าผสมกับกะหล่ำปลีนะคะ คือใบของเขาก็เหมือนกะหล่ำปลีแต่ว่าจะยาวๆเหมือนคะน้านะคะ อ่า ประมาณนี้ เหมือนสอง สองตัวนี้ผสมกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของดอกของเขานะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เขาเก็บมาขายนะคะ ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ ตามท้องตลาดเนาะ แต่นี้จะเป็นใบของเขานะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ นี่คือต้นของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะต้นของเขากันนะคะ อ่ะ นี่เป็นส่วนโคนของเขานะ นี่คือส่วนโคนของเขานะ เขาจะเหมือนคะน้าผสมกับกะหล่ำปลีนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เขา เอ่อ เขาโตเต็มที่เนี่ย เขาก็จะไม่ยืดออกมาดอกเขาก็จะเป็นกลมๆนะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำก็คือเขาจะห่อนะคะ ห่อเป็นหัวเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นกะ เอ่อ คะน้านะคะ ยอดของเขาก็จะยืดนะคะ แล้วก็เขาก็จะยืด แล้วก็เขาก็จะมีดอกนะคะ ส่วนกะหล่ำดอกเนี่ยก็คือเขาก็จะออกดอกมาเป็น มาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็น เหมือนกับเป็นช่อกลมๆนะคะ แน่นๆแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะ แล้วก็พอเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะตัดนะคะ แล้วก็ส่งไปขายนะคะ เป็นลักษณะที่เราเห็นอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ อ่า นี่นะ โอเค เอ่อ ที่ปลูกนี้เราเพาะเมล็ดประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้อายุแล้วเนาะ สามารถที่จะเก็บไปขายหรือว่าเก็บมาทำอาหารได้แล้วนะ กะหล่ำดอกเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเขาต้องได้น้ำนะคะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนการปลูกเนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลานะคะ มาปลูกแล้วก็ เอ่อ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูตามแต่ละขั้นตอนนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยพามาดูก่อนคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั่วๆเลยนะคะ ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะ มีทั้งดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ อ่า อีกนิดนึง นะคะ กะหล่ำดอกนี่สำคัญที่สุดก็คือเขาต้องได้น้ำนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ อ่า ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ กับชุดเมื่อกี้นี่ก็คือเราปลูก เอ่อ กล้าชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็วันเวลาเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้นี่คือเขาได้น้ำไม่เต็มที่เนาะ เขาก็จะช้ากว่าเพื่อนนะคะ ก็คือเขาจะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งที่แบบเขาได้น้ำพอนะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำเขาพอเนี่ยเขาก็จะไวนะคะ โดยปกติก็คือถ้ารวมตั้งแต่เราเพาะเมล็ดมานะคะ ก็ใช้เวลา สาม เดือนนะคะ ก็พร้อมที่จะ เอา เอาออก เอาตัดเขาไป ไป ไปขายหรือว่าเอามาทำกับข้าวได้แล้วนะคะ คือเขาได้อายุพอดีเนาะ แต่ถ้าเราให้น้ำเขาไม่พอนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะช้านะคะ หรือว่าบางหัวที่เขามีดอกเขาก็จะหัวเล็กนะ แบบนี้นะคะ ตระกูลที่เหมือนกับกะหล่ำดอกนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือบรอกโคลี่นะคะ บรอกโคลี่นี่ก็คือเขาก็จะลักษณะต้นอะไรก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็จะออกดอกมาเป็นช่อแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบรอกโคลี่เนี่ยก็คือเขาจะออกเป็นสีเขียวเนาะ สีเขียวนะคะ จริงๆผักพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นนะคะ ว่าต้องปลูก เอ่อ พื้นที่ที่อากาศหนาวนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถปลูกได้ทุกที่นะคะ สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ต้องดูแลเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่เป็นเนี่ยปลูกอะไรก็ ก็คงได้ผลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นหัวเป็นหัวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำดอก หรือว่าจะเป็นบรอกโคลี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่มีหัวก็คือเราไม่ ไม่สามารถที่จะ ก็ถือว่าเราปลูกไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูกให้ ให้ได้แบบนี้เนี่ยเราต้องใส่ใจให้มากๆนะคะ นี่ก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ แต่ว่าฝั่งนี้นี่จะไม่ค่อยได้น้ำนะ เขาจะอยู่ เอ่อ ด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยได้น้ำเนาะ เขาก็จะมีต้นที่ห่อแล้ว ต้นที่มีดอกแล้วนะ ดอกเล็กๆกับต้นที่ เอ่อ ดอกห่อ เขาเรียกว่าหัวใหญ่ๆนะคะ ก็คือ ก็จะ เห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ เออ เราใส่ปุ๋ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาพูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะคะ เรื่องของปุ๋ยเนี่ยก็คือหลังจากที่เรา อ่า ขั้นตอนคร่าวๆแล้วกันเนาะ เราเพาะเมล็ดเขาเดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งแล้วก็เราก็จะถอนเขามาปลูกนะคะ โดยการที่ เอ่อ เราขุดหลุมเขานะคะ ขุดเสร็จแล้วก็ใส่ ใส่ขี้ไก่นะคะ ลงไปรองก้นก่อน แล้วเราก็เอากล้านะคะ ไป ไปปลูกนะคะ ทีนี้พอเราเอากล้าไปปลูกปุ๊บเนี่ย เอ่อ เราก็รดน้ำให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ ชื้นๆไปเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราปลูกไปเจ็ดวันเนี่ย เอ่อ ต้นเขาฟื้นนะคะ ฟื้นแล้วก็แบบพอเขาฟื้นตัวได้ดีแล้วเนี่ย เราก็ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยสูตร เขาเรียกว่าปุ๋ยน้ำตาลเนี่ย เหมือนจะเป็นศูนย์ศูนย์สามสามหก หรือว่าอะไรประมาณนี้ มุมเกษตรก็จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นปุ๋ยขาวๆใสๆเหมือนน้ำตาลน่ะ เอ่อ เกษตรเขา เกษตรกรเขาจะนิยมเรียกว่าปุ๋ยน้ำตาลนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าอีกสองครั้งนะคะ ก็ ก็จะ เขาก็จะให้ดอกให้ผลกำลัง กำลังคือแบบพอดีกับอายุของเขานะคะ เราก็จะ เอ่อ คอยรดน้ำอย่างเดียว แล้วก็เราก็รอเวลาเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำดอกนะคะ ที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ ที่สวนของพี่สาวเนาะวันนี้มาเที่ยวสวนนะคะก็เลยแวะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วเดี๋ยวมุมเกษตรเนี่ยจะหาโอกาสนะคะมาทำคลิป เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกนะคะโดยละเอียดเนาะต้องหาก่อนว่ามุมเกษตรจะทำแปลงเล็กๆหรือว่าจะจะทำเป็นปลูกใส่ถุงดำนะคะที่จริงเราสามารถปลูกใส่ถุงดำหรือว่าปลูกใส่กระถางได้นะไม้พวกนี้นี่ก็คือเขาสวยงามแล้วก็เเราก็สามารถที่จะกินได้ด้วยนะคะเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยทีเดียวเนาะเป็นทั้งผักสวนครัวแล้วก็ไม้ประดับได้ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้คลิปกะหล่ำดอกนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะหาโอกาสมาทำคลิปทีละขั้นตอนนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกให้เพื่อนๆเนาะแล้วก็จะพยายามลงคลิปอื่นๆบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวนะคะผลไม้หรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะลงให้หลากหลายให้ลงให้หลากหลายมากขึ้นเนาะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ